โอ้ ตกแฮงๆ เทลงมา เทลงมา สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง ฝนตกมาแล้ว จ๊ะเอ๋ ใบแล้วสิได้ไปหาเห็ดปวก เห็ดปวกสิออกแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ย ฝนสาดบ่มีบ่อนอยู่แล้วบาดนี้ กำลังเทคอกหมู ฝนลงมาทำ พี่น้อง ห้องอำมาลาบ่ได้ไขไว้บ่เนาะ เบิ่งแน่ ฝนสาดลงมา เย้ <laughs> สิได้กล้า สิได้ไปหาเห็ดแล้วพี่น้อง เทลงมา เทลงมา โอ้ ลม ลม ตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง เห็ดปวกซ้ำสิออกบาดนี้ มันสิพ่นไวแล้วก็บานวะ บานไวพี่น้อง เห็ดปวกนะ คันฝนตกแบบนี้นะ น้ำสิท่วมแล้ว นายายรุ่นผู้มันนั่น ใกล้เถียงนะพี่น้อง น้ำไหลลงจากเถียงซ้ำสิเอาเลย น้ำ คอกหมูกะเทยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนลงมาแล้ว สิได้กล้ากะบาดนี้แหละเนาะ เทลงมา ฝนเทลงมา โอ้ย หนาวอยู่ หนาวอยู่สะบุญ เมื่อก่อนน้ำเป็นโลงเต็มอยู่พู้น มันสิค่อยลงไปหนองพู้นเด้พี่น้อง นั่นนะ ตกลงมาจัก 2 ชั่วโมงนี่ น้ำมันล้นไฮ่ล้นคัน สิได้ไปเก็บหมากหอย ได้ไปหาเห็ดเนาะ สิได้กล้าบาดนี้พี่น้อง แห้งแล้งหลาย ตั้งแต่ฝนตกนี่ยังบ่ได้ล้นไฮ่ล้นคันจักเทื่อ ฝนมาแล้วก็สาดเปียกเบิด สะบุญ สะบุญ มาพี้ ฝนก็ฮั่ว ทั้งฮั่วทั้งสาด มันสิตก มันบ่ได้มีลม บ่ได้มีเสียงฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง ครึ้มมาแล้วก็ตกอ้าอ้าลงมาเลย ปกตินะฝนสิมาแล้วก็ทั้งลมทั้งฝน ทั้งลมทั้งฟ้าฮ้องแล้วก็บ่ตก
เป็นน้ำลึกขาเนี่ย น้ำลึกขาเนี่ยบอก
เขาใส่ท่ออยู่ปะจ๊ะ ยายรุ่นสิได้กล้ามื้อนี้แล้วพี่น้อง น้ำเต็มมันเดิ่นละแป๊บเดียวนึง คันฝนตกแล้วบ่ได้ว่าแต่เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดซำมะปีเนาะ เห็ดดิน เห็ดข่าออกเบิดบาดนี้ หอยก็ออกเด้พี่น้อง หอยนานะ ถ้าน้ำเต็มไฮ่เต็มคันนะ อากาศก็สดชื่น กกไม้ก็เขียวแล้วเนาะ หญ้ากำลังตาย ฝนลงมาเทใส่ เทลงมา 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 แม่น้องเมยไปเปิดน้ำใส่โอ่ง บรรยากาศดีพี่น้อง ชุ่มช่ำ โอ้ สาวบุญเย็นเยอะ เย็นเยอะ เป่งน้ำลงหนอง บรรยากาศดีแท้บาดนี้พี่น้อง ฝนเซาสาวบุญไปหาเก็บหอย เฮาอยากให้มันล้นไฮ่ล้นคันอยู่เดี๋ยวนี้ ฝนเริ่มเอื้อนแล้วพี่น้อง ตกบ่พอ 20 นาทีซ้ำ โอ้ น้ำกำลังไหลเต็มเดิ่น เพราะว่าเซาแล้ว ตกพอมีแฮงเนาะพี่น้อง พู้น น้ำไหลหลวดๆ เห็ดซ้ำสิออกบาดนี้ พรุ่งนี้เตรียมตัวไปหาเห็ดพี่น้อง พู้น บรรยากาศพี่น้อง หัวหน้าถมเดิ่นปีนี้บ่มีน้ำอัง พู้น น้ำกำลังเต็ม ฝนกะเซา กำลังกรีดดีใจว่าสิได้หว่านกล้าพี่น้อง ฝนเซาแล้ว การเทพื้นพี่น้อง เปียกมาแหยกบ่จัก พ่อนางเมยปวดอยากไปอัน ตึกแห
ใช่ที่ร่มป่างามนะ
ลังมาน้ำ
มันเวลาโดดลง ก็ตรงนั้น
เฮ้ยเปียกบ่นะ
สบายดีเปียกก็เนาะแลนออกเลยครับ
ว่าแม่นแฟดเลยนัดกันใส่เสื้อบ่
สวัสดีพี่น้อง เราจะได้ไปลัดปากคนเข้าซะแหละ
กำลังโหให้เก่งเลยกำลังจะได้ไป
น้ำกำลังเต็มเดิน
กำลังว่าได้ละปลาทมใจแท้ เป็นอะไรนะ
นี่มันลงมา
วางมันหมด
ตกประมาณ15 นาทีนี่แหละพี่น้อง
ได้รองเท้าบูทเหลืออันเดียว
ฮะ
บูท
ถ้าอยู่หลายคนพี่น้องเทผืนมันยากเลย
ใช้ไลฟ์นะ
ตีปูนไม่ได้จะคอสเลยลูก ยกตัวมันหลงเลย
เสียงได้ยินแต่เสียงกระซีมันดังเนาะเพราะว่าใบไม้ลายก็ไม้มันลายเนาะ เทพื้นคอกหมูจ้ะ ฝนก็บ่ตกมาอีกเลยนะพี่น้อง ไปแล้ว ฝนกำลังถูกน้ำพี่น้อง แจ้งจังปัง เทลงมาเทลงมาเนาะจอย เปียกเปียก แซ่บบ่ ต้มน้ำแมงน้อยพี่น้อง น้ำแมงน้อยน้ำนะเนาะ มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว แจ้งมาแจ้งมาล่ะพี่น้องไว้บ้านนี่ บรรยากาศแบบนี้เนาะไปหาไล่ตักแตน คิดฮอดยามฝนยามนาเด้อพี่น้อง ให้ไล่ตักแตน เก็บจิรอนำคณาเนาะ แต่ปีนี้น้ำยังบ่ล้นให้ล้นคันจ้าเถื่อ เปียกเบิดเวลาฝนมา อันนี้คือน้ำแมงน้อยพี่น้องน้ำแมงนิ่ม มันหวานแซ่บคล้ายคือน้ำผึ้ง แต่ว่าแม่มันอ่ะ มันบ่มีพิษได้แม่มันอ่ะ มันสิเฮ็ดนำ อันโกนไม้เนาะสบุนเนาะหางมันเนาะ น้ำขี้ดิน ถ้าเอาไปต้มแล้วขี้มันสิเป็นนั่นนี่ สบุนพอแล้ว จะต้นปนกันบ่กับน้ำมันนะ ขี้สูดอันนี้นะ ฝนลงมากะชุ่มช่ำบัดนี้เนาะ ฝนอยู่เอื้อนแล้ว ตกประมาณ 15 นาทีหนึ่ง พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาฮอดนี้สาวหลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝนมาแล้วกะชุ่มช่ำมีแฮงนะพี่น้อง เห็ดซ้ำสิออกบัดนี้นะ พื้นมันชุ่มมันเลยเนาะ หากะเห็นฝนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ไปคอกหมูก่อน